สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเพื่อนๆ อภินันทนาการเราขอนำเสนอเหรียญเนื้อเงินขัดเงา ชนิดราคา 20 บาท ขายเพียงเหรียญละ 380 บาทเท่านั้นเอง ค่าส่ง 50 บาท มาชมกันเพื่อนๆ ให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือได้แบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ นั่งจิบกาแฟชิลๆ หรือจะเอาไปนั่งดูที่โต๊ะกินข้าวแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆ ก็สวยดีนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนใน YouTube ที่กระดิ่งของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลข 1 สีแดงแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที เมื่อผมโหลดคลิปเสร็จนะครับ โหลดเสร็จ 3 ทุ่มได้ดู 3 ทุ่ม โหลดเสร็จตี 2ดูตี 2โหลดเสร็จตี 5ดูตี 5โหลดเสร็จ9โมงเช้าเพื่อนๆจะได้ดู9โมงเช้าทันทีเลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ จะเป็นคลิปเหรียญที่หายากกว่าเดิมนะครับ ราคาแพงกว่าเดิม จะเป็นเหรียญไหน เพื่อนๆเตรียมติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ เพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะ